700กระโดดเป็นกบเลย เวลาเลี้ยวก็ต้อง ประคองนิดนึงครับอันตราย ครับวันนี้มาเจอกับ D-Max นะครับเป็นขวัญใจอู่ผมนี่เจ้าคนนี้ ปัญหามันคือ ยกคลัตช์ปุ๊บแล้วรถออกเลยนะครับทั้งที่ไม่ใช่ปั๊มคลัตช์แต่งหรือ ปั๊มคลัตช์ใดๆนะปั๊มคลัตช์เดิมนะแล้วก็เป็นคลัตช์ซิ่งนะครับปัญหาที่เจอคือน้องเขาไม่ยอมเปลี่ยนตัว ก้ามปูเป็นก้ามปูเดิมอยู่ ก็เจอปัญหานะครับก้ามปูฉีกฉีกยังไงมาดูตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่ มันโบออกมาแล้วเห็นไหมครับนะมันทะลุออกมาเลยพอมันทะลุออกมามันจะทำให้ระยะคลัตช์ เสียทันทีครับ โอเคเดี๋ยวผมลื้อลงมาดูให้นะครับว่า ไม่ใช่ลื้อลงมาดูให้ <laughs> ต้องบอกว่าลื้อลงมาเปลี่ยน อันนี้รถก็ลอยขึ้นไปแล้วถอดโคแบตไปแล้วเดี๋ยว ลื้อออกมาดูครับแล้วมาดูกันว่ามันฉีกเยอะขนาดไหน ถึงขั้นเข้าเกียร์แทบไม่ได้เลยทีเดียว นะครับ ก่อนเราจะยกเกียร์ต้องมาดูก่อนนะครับว่าขาลงขาลิฟต์ตั้งดีไหมนะครับอันนี้ก็ดูแล้วว่าโอเคลงล็อกหมดนะครับ คันนี้จะยกง่ายนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่ง่ายเพราะอะไรหรอกคือน็อตมันไม่ครบ <laughs> ดูดิไม่มีเลยเนี่ย ดูไม่มีเลยเห็นปะ ไอ้มันขับมายังไงวะ นะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงครับคันนี้ก็คือถ้า หัวย้อมสีมาถ้าเจอคันนี้ไปยังไงก็ดำนะทุกอย่างแม่งดำหมด เนาะ วันนั้นลูกน้องมาทำก็ บ่นนะครับไม่ได้บ่นเพราะมันถอดยากหรอกหัวดำ ดำทุกส่วน อันนี้ก็ลื้อลงมาแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปที่แรกที่เอาให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะว่าก้ามปูกดคลัตช์มันฉีกนะครับก็ เป็นรอยแบบนี้นะครับแล้วก็น็อตหัวหมูเนี่ย น็อตหัวหมูเนี่ยพวกเนี้ยหัวหมูเกียร์ไม่มีมาเลยมันไม่ใช่ไม่มีเพราะอะไรนะเกลียวเสื้อมันไม่มีแล้วครับเนี่ย มันไม่มีเหลือเลย ใส่ไปยังไงก็ไม่อยู่ มีน็อตยึดมาแค่น็อตไดชาร์จเอ้ยน็อตมอเตอร์สตาร์ทพูดผิดพูดถูกเว้ย น็อตมอเตอร์สตาร์ทนะครับมียึดมาแค่นั้น ก็ไม่รู้ว่ามันจะรูดอีกหรือเปล่าถ้ารูดอีกทีนี้ก็ไม่ต้องถามหาแล้วหลุดแน่นอน อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ ก้ามปูนะ เป็นเหล็กหล่อนะครับ เหล็กหล่อนะดูดีๆนะนี่เหล็กหล่อนะไม่ใช่เหล็กปั๊มเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็ใช้งานยาวๆครับ ไม่มีแตกหักอีกแล้วลุ้นอย่างเดียวว่าหัวเกียร์มันจะหลุดหรือเปล่า สกปรกโสมมมาก ไม่รู้จะทำความสะอาดยังไง โอ้ยอันนี้เปลี่ยนเสร็จไปแล้วครับ ภาพการเปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ของใหม่นะเป็นเหล็กหล่อนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ จบแล้วนะครับสำหรับพวก ก้ามปูเดิมที่มันฉีกนะเพราะของเดิมมันก็ฉีก ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ที่มันฉีกนะ ขนาดนี้เลย เป็นหอยแครงเลย <laughs> เป็นหอยแครงเลยนะเดี๋ยววันนี้จะไปทดสอบรถคันนี้ด้วยนะครับว่า จะเหยียบคลัตช์ดีไหม มีเสียงกึกกักกึกกักอะไรหรือเปล่านะครับรอชม ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับรถแรงนะครับแรงจนไอ้พวกนี้หลุดไปเลยเนี่ย วิทยุอะไรก็ไม่มีนะ โอเคไฟแบตเตือนเละเทะเตะตังไม่รู้น้ำมันพอหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวไปลองทดสอบกันนะครับว่า เปลี่ยนขาคลัตช์ไปแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เหยียบนิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยผมเหยียบอยู่นะนิ่มขึ้นนิ่มขึ้นไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีสะดุดอะไรเลยโอเคไปทดสอบกันครับ โอเคครับขับง่ายครับระยะคลัตช์สูงขึ้น700กระโดดเป็นกบเลย เวลาเลี้ยวก็ต้อง ประคองนิดนึงครับอันตราย ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะคันนี้นะครับ โอเคครับจากการทดสอบก็คร่าวๆนะครับก็ ขับง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าของเดิม คลัตช์มันค่อนข้างจะตื้นไปนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ได้ปรับระยะคลัตช์อะไรเลยนะ ก็คือเหยียบลื่นขึ้น smooth ขึ้นนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอู่ช่างต้นจูเนอร์ไว้ด้วยครับ มีอะไรจะอัปเดตใหม่ๆก็เดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ